โยเดวัสสวัสดีวัยรุ่นอเมริกาสวัสดีวัยรุ่นดูไบสวัสดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่กันในเกม Seal Mobile นะท่านผู้ชมนะเออเกม Seal Mobile นะครับไปเล่นกันได้นะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดนะครับให้เล่นแล้วอย่างเป็นทางการนะฮะในส่วนของ iOS แล้วก็ Android นะลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะครับสำหรับใครที่อยากจะไปเล่นนะฮะท่านผู้ชมนะเออนะครับเกมนี้ก็จะเป็นเกมเก็บเวลในตำนานนะครับที่ใครหลายคนเคยเล่นนะเด็กเอ่อเด็กยุคปี สองพัน เนี่ยอาจจะเคยเล่นนะท่านผู้ชมนะอืมนะฮะก็พี่ก็เล่นมาสมัยตั้งแต่สมัยนานมาแล้วนะท่านผู้ชมนะมาเราจะมาเล่นกันเลยนะครับ โอเคเราจะมาทำการสร้างตัวละครกันก่อนเลยนะครับน้องๆนะนี่มันก็มีให้เลือกสองเพศนะเพศชายเพศหญิงนะครับผมไปเลือกเพศชายนะแล้วก็ใส่ตัวชื่อชื่อตัวละครไปเลยนะฮะโอเคบิ๊กโคกบิ๊กโคก บิ๊กโคกละกันโคตรึงโคตรึงไปกดเริ่มฮะ อ้าวตัวนี้มีอ๋อให้ใส่ตัวเล็กเหรอโอเคได้เลยนะเมื่อกี้ที่ผมใส่พิษไปหน่อยนะครับคนดูนะเอาบิ๊กบิ๊กโคกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เป็นตัวพิมพ์เล็กละกัน เอาทำไมมันใส่ไม่ได้วะ ไม่มานี่จบ ภาษาไทยเลยอ้าวห้ามใช้คำหยาบเฮ้ย เอาว่ะโอเคมันตั้งชื่อตัวละครยากโพดแค่เปิดมาก็ติดบั๊กละเกมปะโถเอ้ย เอ้ย มันเป็นยังไงเนาะคนดูเนาะ เอาละมาแล้วคนดูโคตรึงโคตรึงนี่มันก็จะให้เราทำการแบบว่าเล่นนู่นเล่นนี่กันก่อนเลยนะครับท่านผู้ชมนะฝันแปลกๆฝันร้ายหรือไม่จ้า เอาเดินไม่ได้เฮียเกมเซิร์ฟแตกหรือเปล่าถามก่อน โอเค เอาเฮ้ย เอาเกมมาเซิร์ฟแตกชัวร์เลยนี่ผมว่านะ อ๋อได้ละได้ละโอ้ยมันมันช้านะคนดูมันมัน มันช้าช้าน่ะ skip เลยโอเคนะครับ นี่มันก็จะมีแบบว่าให้เดินเล่นได้นะท่านผู้ชมนะว้าวโคตรึงเราก็เดินตาม quest ไปก่อนช่วงแรกนะครับมันเดินแบบ auto ไว้เลยนะ quest อะ skip ก็ skip ไปเรื่อยๆร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย การผจญ ภัยข้างใหม่โคตรตึง ควบคุมสัตว์เลี้ยงดูด้านบนโอเค ปุ่มสุ่มสัตว์เลี้ยงได้เลย คนมันเล่นเยอะนะคนดูนะมันเลยเซิร์ฟมันเพิ่งเปิดนะเปิดเป็นเซิร์ฟตะวันออกเฉียงใต้นะครับอืม ข้ามการสุ่มเล่นวิดีโอโอเค ไปย้อนกลับ แล้วดูนะคนดูผมปรับภาพก่อนนะครับว่ามันจะปรับได้ไปประมาณไหนนะคนดูนะ กราฟิกโอเค อ่าพื้นผิวสูงผู้เล่นอันนี้กราฟิกโดยรวมนะ เอฟเฟกต์อ่า เฮ้ยนี่มัน เอ พี เอส มันปรับได้แค่นี้เหรอคนดู สุดแล้วเหรอ Bright โอเคการเล่นเกมโอเคอ่ะน่าจะได้ประมาณนี้นะคนดูนะแต่ผมปิดเสียงในส่วนของเสียงเพลงหน่อยแล้วกันเสียงดนตรีประกอบนะท่านผู้ชมนะโอเคไปกด quest นะครับมุมบนซ้ายมือนะมันจะวิ่งเองเลยนะครับ นี่เห็นไหมจะวิ่ง quest เองเลยนะฮะ เราขยับได้นะท่านผู้ชมนะขยับมุมกล้องได้นะครับ โอเคเคอตรึง ซูมเข้าซูมออกได้เห็นไหมนี่ ว้าวแต่มันได้แค่นี้เหรอวะมุมกล้องอ่ะ มันได้แค่มุมอย่างนี้เหรอ กด auto ได้ไหม auto ไปเลย โอเคโอ้ยมุมกล้องยังไม่ค่อยดีปรับนู่นปรับนี่หมุนน่ะคนดู ยังมียังมี bug อยู่นะเนี่ยผมว่า bug ตั้งแต่ตั้งชื่อเกมแล้วนะ <laughs> นะฮะ มา โอเคโจมตีเลย นี่เป็นไงล่ะ ใส่เดียวได้หรือเปล่าใส่เดียวได้หรือเปล่า กดตรึงนี่ปุ่มโจมตีนะครับโอเค กด auto ได้ไหม ทำได้ดีมากโอเคจากนั้นกด auto เลยนะ combo skill นะฮะ ว้าว เว้ยนาย bro ไปไหนต่อเหรอ มันจะพาเราไปโซนไหนวะนะอ๋อไป warp โอเคเข้าช่อง warp นะ เอ๊ะบอย พาไปไหนอ่ะ มาแล้วว่ะมาแล้วว่ะมันจะพาเราไปไหนมะ นี่ใส่เลยเปิดก่อนได้ปรูดเอาดิ ก็มาดิครับ ตีไปก่อนนะช่วงนี้นะ เฮ้ยอะไรโอ้ได้ชงได้ชุดด้วยว่ากดติดตั้งใส่เลยนะครับค่า ซี พี บวกเพิ่มขึ้นเก้านะ เอาว่าโคตรึงโคตรึง กำปั้นสักหน่อย เอาเด้เอาเด้นี่ ไหน quest ว่าไง quest มาให้กำจัดอ่าพญาสามตัวเหรอโอเค เฮ้ยตีไปก่อนตีไปก่อน โอเคนี่ ไว้ได้ได้หมวกเอาได้หมวกมาใส่คนดูใส่เลยดิหมวกตึงๆ อันนี้ก็เดิน quest กลับสักหน่อยนะคนดูนะ ผมจำได้ว่ามันปรับมุมกล้องได้มากกว่านี้นี่คนดูนะถ้าจำไม่ผิดนะเดี๋ยวแป๊บนึงขอกดดูก่อนดิ เนี่ยมันปรับมุมกล้องได้มากกว่านี้อีกดิ น่าจะปรับได้มากกว่านี้นะผมถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ กดไปที่เมนูโอเค แล้วก็อ๋อเป็นการขี่ยานพาหนะสินะ โอเคเข้าใจแล้วมาเฟรนโบ นี่เวลาเรา <laughs> เวลาเราไปไหนไม่ไหวมันจะขี่อย่างนี้นะท่านผู้ชมนะอ๋อซูมได้ซูมได้อยู่นะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้แบบ ไม่ได้ล็อกมุมมองอะไรแบบนั้นนะคนดูนะมันปรับปรับเงยไม่ได้เป็นสามมิติไม่ได้นี่มันยังเป็นแบบ สองจุดห้า ดี อยู่นะครับ โอเครับของมาฮะ วิธีการ up skill อัพ up level โอเค up level รถนะเฮ้ยตรึงเปียะเลยมีการ up level รถด่าคนดู ตึงจัดเลยนะนี่ ไปต่อเลยฮะ ตะตะนานตะนานตะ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  ตรึง โคตรตรึงโคตรก๊อต ไปจุดไหนต่อ อ๋อเราปรับได้มันมีรูปมุมกล้องอยู่นี่หว่ามุมด้านล่างซ้ายคนดูที่เป็นรูปกล้องอ่ะ อ๋อโอเคอย่างนี้ก็ได้นี่ปรับได้ปรับได้คนดู เห็นไหม รูปมุมกล้องอยู่มุมล่างซ้ายนะท่านผู้ชมนะ รูปกล้องอ่ะที่มันเป็นรูปกล้องใกล้ๆรูปม้ากับรูปรูปนอนอ่ะคนดูนะอ๋อปรับได้ปรับได้โอเค มันปุ่มมันเยอะเกินไปจนแทบมองอะไรไม่เห็นเลยคนดูนะ <laughs> มันเยอะเกินไปอะปุ่ม ใส่เออคนเล่นเยอะนะเนี่ยคนดูดูดิ เราต้องตีสักตัวหนึ่งที่มันนี่ได้สักหน่อย มียงมียานะไอแผนที่อยู่มุมขวามือนะครับ quest จะอยู่มุมบนซ้ายมือนะ โอเคได้รับของมาใหม่ใส่เลยดิครับ กำจัดมัชรูมบอยโอเค เอาว่าเอาว่าเออนี่มุมอย่างนี้น่าจะโอเคหน่อยคนดูนะ เนี่ยมุมอย่างเงี้ยโอเคหน่อย เออตรึงเออตรึง เอาว่ะใส่เลยดิ ต่อยตึงๆต่อยตึงๆนี่นี่มันให้กำจัดสามตัวนะขั้นต่ำนะครับน้องๆ แอร์เซยแอร์เซย โอเคต่ออีกครับ กำจัดเอ่อไอ้เจ้าตัว Treasure นะฮะ Treasure Chest นะ อีกสามตัวนะครับ ของมันเก็บให้ auto เลยเหรอคนดู โอ้ตรึงเปี้ยอยู่นะ เฮ้ยเฮ้ยใครเป็นพิมพ์แชทเลือกก้าวไกล <laughs> ปกติ เอาเอาพิมพ์ได้ไม่สามารถใช้ออแชทได้เอา เอาอะเอาอะเลือกหมีเอาเฮ้ย เหลือไอ้ส้มทั้งแผ่นดินร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลยคนดู โคตรึงโคตรึง อย่าลืมเพิ่มค่า status นี่ อัพ status มุมบนซ้ายมือนะคุณดูนะ เออเราแจกจ่ายอัตโนมัติได้นะครับนี่กดตกลงเลยนะครับให้มันอัพแบบอัตโนมัติก็ได้นะครับคุณดูนะอืมไม่ต้องซีเรียสนะครับ ปล่อยกำปั้นตึงๆนี่กำปั้นตึงๆ เอาดิ Come on man bro มันมีตัวเข้ามาแย่งเราไงเลยมันเลยไม่ได้สามตัวสักทีนะ อ๋อผมไปกดผมต้องกด Treasure Chest อย่างเดียวนะ โอเคเฮ้ยตัวนี้มันตามเรามาว่ะ เมื่อกี้นี้ผมไปต่อยหลายตัวโพด เอาตัวหลัง quest สำเร็จแล้วโอเค กลับเลยครับตอนนี้ว้ายเจอกูหนีแล้วไอ้หนุ่ม ไปจะเว้ยอะไรเอา กดตรึงกดตรึงนี่เข้าวาร์ปนะทุกชมนะ อาจจะเปิดเสียงเพลงเกมนี้ดีมากเลยนะคุณดูนะเสียงเพลงแบบเกมมันชิลมากเลยนะผมบอกให้ อ่ารับของครับไม่แสดงอีกโอเค โคตรึง มาส่ง quest สักหน่อยนะครับ ตื่อดื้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 อตื้อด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 ื้อ เอาว่ะเอาว่ะเคอตรึงเลยอ่ะพี่ ซื้อยาสักหน่อยนะโอเคเรียบร้อย มันเปิด หกสิบ เอฟ พี เอส ยังไงวะ คนดูเนี่ยเนี่ยมันยังเป็นปัญหาอยู่นะครับ เกมน่าจะยังไม่ให้เปิดนะผมว่านะ กดปุ่มฟังก์ชันด้านล่างซ้ายมือ เอ็น พี ซี อ๋อ ซื้อยานี่ไง ให้ซื้อกี่อันแล้ว โอเค คุยกับโพโก้ ไปเลยซื้อโก้ย เอาว่ะเอาว่ะ Are you ready? ตมอเตรอิชตมอเตรอิชตมอเตรวิงแม็กซ์ตรากาพอเปปิกเตรโย เรียบร้อยครับ ชนะผู้รู้ตัวจริง โอเค ไหนใช้ยาเหรอ โอเค ฟื้นพลังสักหน่อยนะ อ๋อ เราจะแตกนะคนดูเราต้องใช้ยาสักหน่อยนะ อ่า quest เสร็จสิ้นนะครับ ได้รับของมานะท่านผู้ชมนะ โคตรตรึงโคตรก๊อตโคตรอันตราย ไป quest ต่อไปเลยนะฮะ เฮ้บอย เอาว่ะ เอาว่ะ มาแนว มาแนว เว้ย ไปฟาร์มไก่นี่รอบนี้คุณดู เฮ้ย ใครมาด่ากันวันนุฟิลิปปินส์ Let's go let's go this is ไปไปไปนะครับ มันเป็นเกมเก็บเวลสนุกอยู่นะ เกมนี้ผมบอกให้ มาเรื่อยๆนะครับ <laughs> เรื่อยๆมาเรียงๆ เอาว่ะ เอาว่ะ โอ้ ไปไกลอยู่อย่างนี้หัวหน้า บอกเลย ชั่วโมงแมนนี่มาแล้วใส่เดียวเลย เปิดก่อน เปิดก่อนได้ปรูด เปิดก่อนได้ปรูด เอาดิ เอาดิ โคตรึงโคตรึง นี่เป็นไงล่ะ เข้ามาดิครับ สุดหล่อ สุดหล่อหรือว่าหล่อสุด เอาดีๆ ใส่เดียว ใส่เดียว นี่ อีเอ้บอย อืม กำปั้น กำปั้นสักหน่อยกำปั้นสักหน่อย กำปั้นสักหน่อยเป็นไงล่ะโคตรึงโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของเจ้าตัวเกม Seal Mobile นะท่านผู้ชมนะ Seal Mobile นะอ่าไปโหลดกันได้นะครับลิงก์โหลดอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมจะทิ้งไว้ให้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกับ BIGCOKE Channel เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปด้วยนะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ bye จ้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ดาเดอร์ bye จ้าเกอตรึงเกอตรึงร้าน Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ที่มีแอดมินดูแล ยี่สิบสี่ ชั่วโมง การันตีคุณภาพจากผู้ติดตามมากกว่า สี่แสน คน เติมเกม Valorant ใช้เพียงแค่ Riot ไอ ดี ในราคาที่ถูกและคุ้มกว่าเติมเองถึง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาพร้อมกับบริการผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมเกมได้บนเว็บไซต์ Richman Shop หรือเติมได้ที่ช่องทาง ไลน์ Official at Richman Shop อย่าลืมแอดนำหน้าด้วยนะ นอกจากนี้ยังมีบริการเติมเกมชั้นนำอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบัตรเติมเกมคุ้มๆ Roblox gift card Riot Steam บัตร Grab บัตร ไลน์ Tinder อยากเติมเกมแบบคุ้มๆ สุดไว เติมก่อนจ่ายทีหลัง ต้องนึกถึง Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม และถ้าเกมเมอร์ไม่อยากพลาดข่าวสารกิจกรรมเกมดีๆ ต้องติดตามเพจ Richman Shop ไว้ด้วย เอาล่ะ ไปสนุกกันเลย